คำถามที่เขาอยากถามคุณแต่ไม่กล้าคืออะไรขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ 8ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก 10ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ The Moon นะคะ พลังงานของคนราศีมีน แล้วก็3เหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุดินนะคะที่ขึ้นมา ธาตุน้ำขึ้นมา4ใบเลยเนาะ เป็นคนที่ ใช้อารมณ์ใช้หัวใจนำทางจริงๆนะคะ อ่อนโยนอ่อนหวานจริงใจ พูดเพราะ รักใครรักจริงนะคะ เป็นคนที่โรแมนติกมากๆ แคร์ความรู้สึกของคนอื่น มีความระแวง มีความไม่ไว้ใจ มีความประหม่า มีความขี้อายด้วยก็ได้นะคะ เป็นคนที่เปิดเผย เป็นคนที่จริงใจ เป็นคนไม่ชอบอะไรที่ลึกลับซับซ้อน อ่านใจยาก คาดเดายาก ไม่ชอบเล่นเกมกับความรัก พลังงานที่ขึ้นมารักใครรักจริง แต่ว่าความรักอาจจะทำให้คุณรู้สึกกลัว รู้สึกอ้างว้าง รู้สึกไม่ปลอดภัยก็ได้นะคะ ในพลังงานที่ขึ้นมา เรามาดูพลังงานของเขากันก่อน คนที่มีคำถามอยากถามกับคุณแต่ไม่กล้า เขาคือใครนะคะ10ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สี่ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม อัศวินถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน อัศวินถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ 5เหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุลม คนธาตุดินนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนที่จริงจัง ตั้งใจ แน่วแน่นะคะ ทำอะไรทำจริง มีความอดทน มีความพยายาม เป็นคนที่สู้ไม่ถอย เป็นคนที่ใจเย็นนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ตั้งสติได้ดีคนหนึ่ง ครองสติได้ดีคนหนึ่ง แล้วก็นิ่งๆเงียบๆนะคะ ได้เห็นแต่มุมของความเข้มแข็งของเขา แต่ว่าความอ่อนแอ ความทุกข์ความท้อที่มีอยู่ภายในใจ คนคนนี้จะไม่บอกใคร แล้วก็ไม่แสดงออกให้ใครได้เห็นนะคะ หรือว่าชีวิตช่วงนี้อาจจะยุ่งมากๆ จนไม่มีเวลาที่จะดูแลหัวใจของตัวเองก็ได้นะคะ พลังงานที่ขึ้นมาภาระหน้าที่ค่อนข้างจะหนักอึ้งในพลังงานของเขา แล้วก็อาจจะมีการเดินทางมีความห่างไกล ต้องเดินทางตลอดเวลาด้วยก็ได้ มีปัญหาทางด้านการเงินด้วยนะคะ อยู่ในช่วงของการสร้างเนื้อสร้างตัวหรือว่าการเงินในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อย โฟลว์ไม่ค่อยไหลลื่นสักเท่าไหร่ มีการติดขัดชักหน้าไม่ค่อยถึงหลังต้องรัดเข็มขัดต้องประหยัดมากๆในช่วงนี้ก็ได้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ นอกจากจะมีความห่างไกลที่เด่นชัดแล้วนะคะ ความห่างไกลความเหินห่าง แล้วยังมีความนิ่งเงียบด้วยนะคะ ไม่พูดไม่คุยนะคะ มีความระแวง มีความไม่ไว้ใจ มีปัญหา มีประเด็นที่ยังไม่ได้พูด ไม่ได้คุย ไม่ได้เคลียร์ใจกัน พลังงานที่ขึ้นมาเหมือนเป็นความเข้าใจผิด เป็นการคิดเองเออเองของคุณทั้งคู่ โดยที่ไม่ได้พูดกันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าแล้วเขามีคำถามอะไรที่อยากถามคุณนะคะ คำถามที่เขาอยากถามคุณแต่ไม่กล้าคืออะไร ขอไพ่บอกทีนะคะ การรอคอย การเฝ้าคอยนะคะ คุณยังคงรอคอยเขาไหม คุณยังคงมีเขาอยู่ในใจหรือเปล่านะคะ โกรธเกลียดกันไหม ให้อภัยกันได้หรือเปล่า พูดคุยกันอีกได้ไหม หากว่าได้พบได้เจอจะสามารถพูดคุย จะมองหน้ากันได้ไหมนะคะ สี่เหรียญนะคะ หัวใจของคุณยังคงว่างอยู่ไหม มีใครครอบครองไปแล้วหรือยัง หรือว่าอาจจะเป็นความรู้สึกของคุณ สิ่งที่คุณคิด การวางแผนในใจของคุณก็ได้นะคะ ความมุ่งมั่นความตั้งใจความเอาจริงเอาจังนะคะ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณวางแผน สิ่งที่คุณจะทำเร็วๆนี้นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในใจของคุณที่คุณกำลังจะทำในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ เป็นแผนการระยะสั้นที่คุณวางแผนไว้นะคะ แล้วก็การแก้ไขปัญหา การเคลียร์ใจ หัวใจของคุณ ความรู้สึกของคุณ มีเขาอยู่ไหม ลืมเขาไปแล้วหรือยัง ทำใจได้ที่จะไม่มีกันและกันไหม ความรู้สึกของคุณในตอนนี้ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไง คิดถึงเขาบ้างไหม โกรธเกลียดเขาหรือเปล่า รอคอยเขาอีกไหม ลืมเขาไปหมดใจแล้วหรือยัง หรือว่ายังคงคิดถึงเขาอยู่นั่นเอง เป็นคำถาม เกี่ยวกับความรู้สึกของคุณที่มีถึงเขา หากว่าในความสัมพันธ์คุณกับคนที่อยู่ในใจ มีปัญหา มีประเด็น มีการนิ่งเงียบนะคะ ต่างคนต่างเงียบ คุณก็เงียบ เขาก็เงียบ คุณก็ระแวงไม่ไว้ใจเขา เขาก็มีปัญหา มีอุปสรรคหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ แล้วก็ความรักก็มีปัญหาด้วย หน้าที่การงานการเงินนะคะ งานหนักงานเยอะงานยุ่ง งานเยอะไม่เท่ากับเงินนะคะ เงินได้น้อยกว่า แล้วก็มีความเครียดชักหน้าไม่ถึงหลังด้วย มีความห่างไกล มีความไม่เข้าใจระหว่างคุณกับเขาด้วยนะคะ คุณเองก็มีความเหินห่าง มีความคิดมาก มีความกังวล กังวลทั้งที่ยังรัก รักทั้งที่ยังคงเงียบนั่นเองนะคะ หากว่าคุณอยู่ในสถานการณ์นี้ มีความไม่เข้าใจเกิดขึ้นระหว่าง คุณและก็เขาในความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่นะคะ เขานั่นเองที่อยากถามคำถามนี้กับคุณ คำถามที่เกี่ยวกับความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาในตอนนี้นะคะ ไม่กล้าถาม กลัวคำตอบ กลัวจะรับคำตอบที่คุณตอบออกมาไม่ได้ ก็เลยยังไม่กล้าที่จะถามคุณนั่นเองนะคะ